อยากได้แฟนอ่ะก็ต้องมาหาพี่นะคะ แต่ถ้าอยากได้รถดีๆอ่ะมาที่นี่เลย ฉัตรชัยยนต์สูงเนินโคราชที่เดียวจบ TOYOTA VIGO CHAMP เครื่องยนต์ 2.5 E 4 ประตู VN Turbo ปี 2014 ราคา 379,000 บาท เลทผ่อนอยู่ที่ 6,000 ต้นๆ เท่านั้นค่ะ เป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ โปรโมชั่นออกรถฟรีดาวน์ไม่มีค่าใช้จ่าย ฟรีจัดฟรีโอนภาษีพรบป้ายทะเบียน รับเงินกลับบ้าน 30,000 ถึง 50,000 บาท ขับฟรี 45 ถึง 120 วัน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน 4 ประตู กว้างขวางนั่งสบาย